มีเงิน หนึ่ง ล้านเนี่ยจะลงทุนอะไรดีให้งอกเงย มีเงินเพิ่มขึ้นในสไตล์ของคุณหมอพงศ์ศักดิ์ ธรรมธัชอารี นักลงทุนชื่อดัง อยากรวยเป็นเศรษฐีต้องรีบดูคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปดูครับว่าจะมีวิธีการลงทุนอะไรยังไง อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow นะครับ ท่านที่กดติดตามก็ขอให้รวยขอให้รวยครับ ท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ ต้องบอกเองครับ ในวงการการเงินและก็เรื่องของการลงทุนในไทยเนี่ยหนึ่งในชื่อที่โดดเด่นและที่น่าจับตามองก็คือคุณหมอพงศ์ศักดิ์ ธรรมธัชอารีครับ ผู้ที่มีบทบาทหลายมิติครับ ทั้งเป็นแพทย์เป็นผู้ประกอบการเป็นเซียนหุ้นสาย วี ไอ นะครับ คุณหมอพงศ์ศักดิ์ครับเป็นตัวอย่างของคนที่สามารถสร้างความสำเร็จได้หลายด้าน และเป็นแรงบันดาลให้ให้กับนักลงทุนหลายๆคนครับ เอ่อ นอกจากคุณหมอเนี่ยเป็นแพทย์เนาะนะครับ และเป็นผู้ประกอบการในเรื่องของการทำคลินิกแล้วนะครับ คุณหมอเองอย่างที่แจ้งนะครับ ก็คือเป็นนักลงทุนสาย วี ไอ ที่มีชื่อเสียง เขาเริ่มต้นเข้าสู่วงการการลงทุนด้วยการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทต่างๆครับ และได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนนะครับ ทำให้คุณหมอพงศ์ศักดิ์เนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณดรนิเวศน์นะครับ เหมวชิระ วรากรนะครับ และมุ่งเน้นการลงทุนแบบ วี ไอ นะครับ ในช่วงซับไพรม์เขาได้เห็นโอกาสในเรื่องของการลงทุน แล้วก็เป็นนักลงทุน วี ไอ อย่างเต็มตัวนะครับ ด้วยการลงทุนที่มีวิสัยทัศน์และการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งครับ ทำให้คุณหมอพงศ์ศักดิ์มีมีพอร์ตการลงทุนขนาดหมื่นล้านเลยทีเดียวนะครับ แนวทางการลงทุนของคุณหมอเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนาะ ถ้าสมมติมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยจะจัดสรรยังไงนะครับ แนวทางการลงทุนของคุณหมอนะครับ ไม่เพียงแต่เน้นในเรื่องของผลตอบแทนที่ดีครับ แต่เน้นความมั่นคงและการเติบโตในระยะยาวครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มีเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ และต้องการลงทุนในแบบฉบับของ อ่า คุณหมอพงศักดิ์นะครับ อย่างแรกครับ สไตล์การลงทุนเนาะนะครับ ก็จะมีประมาณ ห้าหก ขั้นตอนนะครับ หนึ่งก็คือต้องทำการวิเคราะห์นะครับ ศึกษาวิเคราะห์ก่อนนะครับ ต้องใช้เวลาในเรื่องของการศึกษาคุณหมอจะเริ่มต้นด้วยการศึกษาอย่าง ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ศึกษาจากหนังสือต่างๆ เพื่อให้เข้าใจพื้นฐานและในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนหรือในธุรกิจเหล่านั้นนะครับ สองเนี่ยคุณหมอจะเลือกลงทุนหุ้นแบบ วี ไอ นะครับ เน้นนะครับ ไปดูมูลค่าที่แท้จริงนะครับ สูงกว่าราคาตลาดนะครับ คุณ หมอเนี่ยนะครับ ก็ควรมองหา พวกเราเองก็ควรจะมองหาหุ้นที่มีศักยภาพในเรื่องของการเติบโต แล้วก็มีการจัดการที่ดีนะครับ คุณหมอมีเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ เน้นการลงทุนในหุ้นนะครับ แต่ก็มีการกระจายความเสี่ยง เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็อาจจะลงทุนกระจายไปในอสังหานะครับทองนะครับหรือแม้แต่สกุลเงินดิจิตอลนะครับ มีการตั้งเป้าหมายระยะยาวครับการลงทุนในแบบฉบับของคุณหมอพงศ์ศักดิ์ครับไม่ใช่หากำไรเพียงรวดเร็วครับแต่เป็นการลงทุนด้วยมุมมองระยะยาวนะครับคุณเองก็ควรจะมีเป้าหมายในเรื่องของการลงทุนให้ชัดเจนนะครับ มีการติดตามและปรับปรุงพอร์ตอยู่เสมอนะครับการลงทุนไม่ใช่เพียงแค่ ตั้งแล้วลืมนะครับคุณต้องติดตามการลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับและพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนครับ การเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับตรงนี้คุณหมอเองก็ให้ความสำคัญนะครับการลงทุนหนึ่งล้านบาทตามสไตล์ของคุณหมอเนี่ย จึงไม่ใช่แค่เพียงแค่เลือกหุ้นที่ดีเท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงการมีวินัยในเรื่องของการวางแผนและการมองเห็นโอกาสในระยะยาวนะครับคราวนี้ แล้วถ้ามีเงินหนึ่งล้านบาทเมื่อกี้เราพูดถึงสไตล์การลงทุนเนาะแล้วทีนี้ถ้าเราลองนะครับมาลองแจกจ่ายดูนะครับว่าถ้ามีเงินหนึ่งล้านบาทแล้วลงทุนในสไตล์ของคุณหมอพงศ์ศักดิ์ นะครับข้อมูลนี้ครับเกิดจากการเจนข้อมูลนะครับในเชิงของการวิเคราะห์นะครับผ่านตัว Chat จี พี ที นะครับเพราะเนี่ยเป็นตอนนี้เป็นแค่แนวทางนะไม่ใช่ตัวเลขจริงๆนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลจากการวิเคราะห์แนวทางการลงทุนของคุณหมอด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะจัดสรรเงินหนึ่งล้านบาทนะครับแบ่งเป็นห้าส่วนดังนี้นะครับส่วนที่หนึ่งครับ ก็นำไปลงทุนในหุ้นที่มีมูลค่าที่แท้จริงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือลงทุนใน วี ไอ นั่นเองนะครับลงทุนในหุ้นที่มีศักยภาพในการเติบโตและมีการจัดการที่ดีครับควรวิเคราะห์แล้วก็เลือกหุ้นที่มีมูลค่าที่แท้จริงนะครับโดยอาจจะเน้นหุ้นที่มีพื้นฐานทางด้านการเงินที่มั่นคงและมีแนวโน้มเติบโตดีนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งล้านแรกนะครับที่เรามีจะลงทุนแบ่งมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สี่แสน นั่นเองนะครับไปลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับเราก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมเนาะว่าหุ้นพื้นฐานที่ดีต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนที่สองครับก็ ไปลงทุนในอสังหานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองแสน บาทนะครับการลงทุนในอสังหาครับเช่นซื้อห้องเช่านะครับหรือห้องพักเพื่อให้เช่าอาจจะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำและรายได้เป็นรายได้เสริมเนาะนะครับ ส่วนที่สามครับนั่นก็คืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนำไปลงทุนในกองทุนรวมครับ การลงทุนในกองทุนรวมที่มีการจัดการโดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งสามารถเลือกกองทุนที่เน้นการลงทุนที่หุ้นที่มีคุณภาพหรือกองทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงนะครับตรงนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็น สองแสน บาทนะครับ ส่วนที่สี่ครับลงทุนตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงทุนในทองคำนะครับก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับทองคำก็เป็นสินทรัพย์ที่มักจะ ใช้เป็นที่พึ่งในช่วงเวลาที่ตลาดมีความไม่แน่นอนครับการลงทุนในทองคำครับสามารถช่วยให้พอร์ตการลงทุนของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับและส่วนสุดท้ายครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือลงทุนใน สินทรัพย์ที่เป็นตัวดิจิตอลนะครับการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลหรือสกุลเงินดิจิตอลครับอาจจะมีความเสี่ยงสูงครับแต่ ก็มีศักยภาพในการตอบแทนที่ดีเช่นกันนะครับการจัดสรรนะการจัดสรร การลงทุนในสไตล์ของคุณหมอพงศักดิ์นะครับจะช่วยคุณเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงและมีโอกาสในการเติบโตของพอร์ตคุณในระยะยาวครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับควรมีการทำการวิจัยและพิจารณาอย่างรอบคอบการลงทุนในแต่ละส่วนครับ และอาจจะต้องมีการปรึกษากับที่ปรึกษาทางด้านการเงินหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อแนะนำ การลงทุนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยนะครับการลงทุนในแบบฉบับของคุณหมอพงศักดิ์ครับไม่เพียงแต่เป็นการสร้างโอกาสในการเติบโตของทรัพย์สินครับแต่ยังเป็นการเรียนรู้ปรับปรุงกลยุทธ์การลงทุนของตัวคุณเองให้เหมาะสมกับสภาพตลาดและความเสี่ยงที่สามารถรับได้ครับโดยการวางแผนที่ดีการมีวินัยการลงทุนคุณก็สามารถสร้างพอร์ตการลงทุนที่มั่งคั่งและยั่งยืน เป็นเศรษฐีหุ้น พันล้านหมื่นล้านได้ด้วยนะครับก็ฝากทุกท่านกด subscribe ด้วยนะครับลองดูครับลงทุนแบบไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าไปลงทุนดูแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงนะครับหรือท่านมีสไตล์การลงทุนแบบไหนนะครับก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันนะครับฝากกด subscribe ครับท่านที่กด subscribe กดติดตามก็ขอให้รวยครับท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ